ไอ้หนู ไอ้เวร ออกตอนไหนอะ โอ้โห โอ้ย โอ้โห ออกจนวิ่งได้อะ ไอ้หนู มานี่สิ อุ้ย อื้อหือ มันออกจนมันวิ่งได้ อันนี้ เตี้ย หนูมาเนี่ย อื้อหือ เตี้ย เดี๋ยว ไอ้หนูมาเนี่ย อุ้ย มึงออกจนมึงวิ่งได้เลย มึงออกตอนไหนวะเนี่ย ฮะ เตี้ย โอ้ย กูขอจับลูกมึงก่อน อย่าเพิ่ง ไอ้รูปหล่อพ่อรวย โอ้ย แม่ก็อยากเลียมือกู ขอจับลูกก่อน ไอ้หนู โอ๊ย แม่ก็พ่อแม่ มึงนี่เนาะเตี้ย จับลูกมึงก็ไม่ได้ ไอ้รูปหล่อ ไอ้หนุ่มรูปหล่อ โอ้ย ไอ้หนูมานี่สิ ไอ้หนูชื่ออะไรดี เอ๊ะ ลอยออกมื้อไหนนี่ ออกตอนไหน อันนี้ เอาไปผูกเลี้ยงแถวบ้านได้บ่ อาเจ้ย ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ เตี้ยเอ้ย กูบ่ได้อยากหยอกมึง กูสิหยอกลูกมึง เอ้ย นั่นน่ะ มาสิ มาสิ ไอ้หนู ไอ้รูปหล่อ ไอ้รูปหล่อพ่อรวย นี่ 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 มาเนี่ย มาเนี่ย มานี่เร็ว ไอ้หนู มา ไอ้หนูมาเนี่ย มาเนี่ย โอ้ย คือเสียงดี อันนี้ นอนเลย อ้าว ไม่นอน กินนมอิ่มแล้วก็วิ่งซ่านเลยนะ มาเนี่ย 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 มาเนี่ย